นนกุลเคียงข้างแอฟทักษอรจากคนแรกถึงวันฌาปนกิจคุณพ่อ ชัดเจนและอบอุ่น นนกุลคอยเคียงข้างให้กำลังใจแอฟทักษอรจากคนแรกถึงวันสุดท้าย ฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์ทุกการกระทำชัดเจนและอบอุ่นมากๆ พิธีฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญ คุณพ่อของนางเอกสาวแอฟทักษอรมีบุคคลจากหลายหลากวงการมาร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายณวัดธาตุทองกรุงเทพมหานคร และในนั้นคือพระเอกรุ่นน้องนนกุล ชานนท์ที่ยืนเคียงข้างให้กำลังใจแอฟตั้งแต่วันแรกพิธีสวดอภิธรรม โดยจะเห็นว่านนกุลช่วยเสิร์ฟน้ำและเป็นอีกหนึ่งแรงในการช่วยต้อนรับพี่น้องในวงการบันเทิง เป็นภาพที่เห็นจนชินตาตลอดทั้ง 5 วันที่ผ่านมา และในพิธีฌาปนกิจคุณพ่ออนุสรณ์ช่วงระหว่างที่แอฟเต้นพวกกล่าวคำอาลัยคุณพ่อ จะเห็นว่านนกุลคอยเป็นกำลังใจอยู่เคียงข้างอยู่ตลอด ทั้งช่วยถือของคอยห่วงใยอยู่ใกล้ๆ ซึ่งภาพดังกล่าวทำให้เห็นถึงความอบอุ่นของนนกุลที่มีให้กับแอฟอย่างชัดเจนจริงๆ โดยครอบครัวของนนกุลก็ได้เดินทางมาร่วมไว้อาลัยและแสดงความเสียใจต่อครอบครัวภาคสุขเจริญด้วยเช่นกัน ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ